สวัสดีค่ะ เอฟ ซี วันนี้แม่น้องณดามาตามน้องบีม น้องบีมงวดที่แล้ว ให้แปดห้าตรงๆนี่ค่ะนี่คือหลักฐานของน้องบีม นี่คลิปแรกของน้องบีมพี่น้องคลิปแรกของน้องบีมเข้าแปดห้าตรงๆพี่น้อง นี่คือน้องบีมนะพี่น้องเด้อ แปดห้าตรงๆ จุดประสงค์ที่แม่แม่น้องดาต้องถ่ายน้องบีมพอยังพี่น้อง อันนี้คือคลิปแรกเลยพี่น้องเด้อแปดห้าตรงๆ คลิปสองคลิปสองตามโค้งสุดท้ายน้องบีมก็ยังให้แปดห้าคือเก่าพี่น้อง น้องบีมโค้งสุดท้ายก็ยังให้แปดห้า เน้นแปดห้าบอกออกล่างตรงๆพี่น้อง วันนี้มี เอฟ ซี เพิ่นใจดีเพิ่นโอนเงินมาให้น้องบีมสองร้อยบาท เพิ่นบอกออกน้ำเด้อพี่น้องเด้อสองร้อยบาทถึงบีมน้องมีน้องบีมแล้วนะคะ ขอบคุณเพิ่นก่อนน้องบีม ขอบคุณเพิ่นเนาะขอบคุณหลายๆเด้อ เอฟ ซี ที่ให้ น้องแล้วก็ แล้วก็แม่น้องดามาถามหลายมื้อแล้วพี่น้องน้องบีมเพิ่นก็ว่ายังบ่ทันฝันพี่น้องวันนี้เพิ่นฝันแล้วเพิ่นว่าพี่น้องเพิ่นฝันแล้วเพิ่นฝันเห็นยายบ่ลูก ฝันเห็นยายว่าจังได
เพิ่นบอกว่า
ยาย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 ของน้องบีมนี่ตายแล้วบ่ลูกยายของบีมตายไปแล้ว มาบอกเลข บอกเลขตัวใดลูก
ห้าสามกับสี่ศูนย์เจ็ดสี่เจ็ดศูนย์
เดี๋ยวนะยายยายยายที่ตายไปแล้วมาบอกเลข บอกทั้งสามตัวทั้งสองตัวติลูก สองสามตัวมียังมียังกับลูก
ศูนย์เจ็ดสี่
ศูนย์เจ็ดสี่ ศูนย์เจ็ดสี่ สองตัว มี
ห้าสาม
สองตัวห้าสาม อืมของอันนี้ของน้องบีมเด้อพี่น้อง ยายตายแล้วบอกเลขลาฟัดนี่ลูก
ยายฝัน
อ๋อ ยายของน้องบีมพี่น้อง ยายทวดอะตายแล้ว แต่ยายของน้องบีมที่อยู่บ้านพี่น้อง น้องบีมจะมียายอยู่สองคนมียายทวดกับยาย
กับ
น้องยาย
กับยายที่ ยังไม่แก่
แม่ของแม่ของอันเขาเรียกอะไรนะ
แม่
แม่ของแม่น้องบีมพี่น้องก็สิบงงนะจ๊ะเนาะยายทวดตายไปแล้วมาบอกเลขอ๋อมาบอกเลข
บ่ต้องงงเด้อแม่ของแม่เออ
อ๋อ น้องบีมไปนามาติลูกเพิ่นว่าสิบอกเลขอันนั้นเร็วเนาะพี่น้องเพราะว่าน้องบีมเพิ่นหาก็มาแต่นาพี่น้องอันนี้ก็ถ่ายกันแบบคำๆพี่น้อง เอฟ ซี ก็โทรมาหลายมาตามน้องบีมให้หน่อยตามน้องบีมให้หน่อยพี่น้องน้องบีมเพิ่นไปอยู่นาเด้อพี่น้อง เพิ่นไปเลี้ยงงัวอยู่นาติลูก อืม ก็ขอบคุณ เอฟ ซี หลายๆเด้อที่ เพิ่นถืกหน่อยเพิ่นก็ให้นะพี่น้องถืกหน่อยถืกหลายเพิ่นก็ให้ ถ้าผู้ใดอยาก ให้ค่าขนมน้องบีมก็ติดต่อแม่น้องณดานะคะเดี๋ยวเบอร์แม่น้องดาจะเขียนเบอร์ให้ อากาศก็ร้อนๆน้องบีมเนาะ
บางทีก็เปิด
ศูนย์เก้าหกเก้าสามหนึ่งเก้าสี่หกสอง นี่นี่นะคะ เลขของน้องบีม น้องบีมงวดที่งวดที่สิบหกน้องบีมให้แปดห้าตรงๆงวดนี้น้องบีมให้มาแล้วพี่น้องสองพฤษภาคมหกแปดน้องบีมให้ศูนย์เจ็ดสี่สามตัวศูนย์เจ็ดสี่สองตัวห้าสามพี่น้อง ส่วนข้างล่างจะเป็นเบอร์โทรของแม่น้องอดาศูนย์เก้าหกเก้าสามหนึ่งเก้าสี่หกสองเป็นนี้เป็นเบอร์ไลน์นะคะ แอดไลน์เบอร์นี้ได้เลยค่ะ ผู้ใดที่อยากซอยขาน้ำขาไฟหรืออยากให้ขนมน้องบีม ติดต่อแม่น้องอดาโดยตรงเลยนะคะ น้องบีม ระหว่างสามตัวกับสองตัวน้องบีมมักตัวใดเอฟซีให้ เอฟ ซี เบิ่งดิลูก น้องบีมมักตัวใดอ๋อ น้องบีมชอบศูนย์เจ็ดสี่ติลูกศูนย์เจ็ดสี่แม่น้องรากบริตัดเด้อพี่น้อง พี่น้องตัดเอาเองเด้อพี่น้องเด้อก็สิตัดเอาศูนย์เจ็ดเจ็ดสี่ศูนย์สี่พี่น้องก็มีสำนั่นแหละพี่น้อง แต่แม่น้องดาบริตัดเพอตัดแล้วมันยันเป็นเลขหลายไหมพี่น้อง น้องบีมเพิ่นก็สี่พี่น้อง
อะไรหามันอันวะ
อืมแม่น้องบีมเพิ่นก็ขยันขยันพี่น้องเป็นเด็กเพิ่นไป
ถ้าอันก็บ่รับผิดชอบเด้อถ้าตัดออกนะ
<laughs> มันก็บ่มีผู้ใดรู้เนาะว่าเลขสิออกตัวใดน้องบีมเพิ่นก็เล่าตามความฝันของยายเพิ่นพี่น้อง อันนี้เลขของน้องบีมคือไม่ใช่น้องบีมเพิ่นบ่ได้ฝันนะพี่น้องเด้อยายของน้องบีมฝันเห็นยายทวดที่ตายแล้ว
ต้องเสี่ยงเอาตัว
อืมเพิ่นเลยมาบอกบอกว่าเลขที่ออกศูนย์เจ็ดสี่กับห้าสามและแม่น้องดาก็ให้น้องบีมเพิ่นซี่น้องบีมเพิ่นก็สี่ศูนย์เจ็ดสี่เพิ่นมักเด้อพี่น้องเด้อแคปหน้าจอว่าพี่น้องเอาไปเปรียบเทียบหลายๆอาจารย์หลายๆสำนักมักกะจัด อันนี้ก็เป็นแค่แนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยนะคะ น้องบีมเพิ่นก็บอกหน่อยๆพี่น้อง
อืม
<laughs> เพิ่นว่าเพิ่นเพิ่นก็
คันตัดออกก็อืม
เลขมันสิหลายเนาะคำคำแม่น้องดาสิตัดพี่น้องสมมุติว่าศูนย์เจ็ดสี่นี่
มันหลาย หลายแล้วมันอั้น
ถ้าแม่น้องดาตัดออกมามันก็เป็นแค่สามคู่พี่น้อง แต่ว่าแม่น้องดาคิดว่ามันเลขมันสิหลายพี่น้องก็ซื้อกลับอันนี้เด้อพี่น้องเด้อ
ถ้ามันอัด
อืม
ถ้ามันอั้นก็บ่บ่รับผิดชอบเด้อ
อืมบ่มีผู้ใดรู้หรอกจ้าว่าเลขสิออกตัวใด แม้กระทั่งแม่น้องอดาหรือน้องบีมก็เป็นแค่สื่อนำเสนอพี่น้องเพิ่นฝันแบบใดเพิ่นได้เลขมาแบบใดเพิ่นก็สิมาเล่าให้ให้
ก็ต้องเสี่ยงเอา
เอฟ ซี ฟังพี่น้องเลขเพิ่นบ่หวงเด้อพี่น้องเด้อเพิ่นมีตัวใดเพิ่นก็สิมาบอกพี่น้อง แคปหน้าจอว่าพี่น้องเอาไปซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยนะคะกับแม่น้องดาขออวยพรให้ เอฟ ซี มีโชคมีโลกมีโชคมีลาภกับน้องบีมวันที่สองพฤษภาคมหกแปด
เฮงๆปังๆนะคะเฮงๆปังๆ
เลขของน้องบีมให้ศูนย์เจ็ดสี่ห้าสามพี่น้อง ส่วนข้างล่างเป็นเบอร์โทรของแม่น้องอดานะคะ
เดี๋ยวขอจะติดเด้อ
นี่เป็นเบอร์ไลน์นะคะ น้องบีมเพิ่นก็มาแต่ไฮ่แต่นาพี่น้องมาแต่ค่ำแล้วพี่น้อง
ก็จะหกโมงแลงมั้ง
มาจนห้าหกโมงแล้วพี่น้องเอ้ย
ก็ต้องเสี่ยงเบิ่งเอา
ก็ขอบ อืมก็ขอบคุณ เอฟ ซี หลายๆพี่น้องถึงช้าถึงเร็วถึงมือแน่นอนพี่น้องน้องบีมเพิ่นก็จะไปซื้อขนมน้องบีมเนาะ น้องบีมก็จะไว้ซื้อขนมพี่น้องเดี๋ยวแม่ได้ก็จะให้เพิ่นต่างหากอีกพี่น้อง น้องบีมเพิ่นก็เป็นเด็กขยันพี่น้องน้องบีมอยู่ปไหนแล้วลูก
ปห้าก็จะขึ้นปหก
ป้าปห้าจะขึ้นไปหกปหก
ก็ต้องเสี่ยงเอา
อืมเนาะ
ถ้าบ่เสี่ยงมันก็บ่ได้เดะ
แม่นบ่มีผู้ใดรู้ดอกจ้าว่าเลขสิออกตัวใด
ทันตัดออกทันตัดสี่ออกก็ทันอั้นนี่ก็ บ่บ่บ่รับผิดชอบเด้อบอกอย่างเดียว
<laughs> เพิ่นสิออกเป็นกระเทยกระเทยเด้อพี่น้องเด้อเพิ่นสิเป็นคนอันนี้พี่น้องน้องบีมน้องบีมเพิ่นเป็นคนตาหักพี่น้องเพิ่นบ่มีพิษมีภัยกับผู้ใดเด้อพี่น้องเด้อ
ทัน
เพิ่นเช้ามาเพิ่นก็ไปนาพี่น้องแลงมาเพิ่นก็มานอนบ้านพี่น้อง ก็ขอบคุณน้องบีมหลายๆที่ให้แนวทาง เอฟ ซี ขอให้ เอฟ ซี มีโชคมีลาภกับน้องบีม
อือฮึ
เอฟ ซี ก็ว่าตามน้องบีมให้หน่อยตามน้องบีมให้หน่อยตามไปเด้อพี่น้อง นี่พี่น้องเด้อนี่
แล้วช่วงหน้าก็สิมาบอกเลขใหม่
จ้าถ้าฝันอีกก็ค่อยมาบอกลูกเนาะโค้งสุดท้ายนี่เด้อพี่น้องโค้งสุดท้ายของเอ้ยบ่แม่นคลิปแรกของน้องบีมพี่น้องน้องบีมให้มาศูนย์เจ็ดสี่ห้าสามพี่น้อง เพิ่นว่ายายทวดที่ตายแล้วพี่น้องมาบอกเลขพี่น้อง
เรียนเที่ยวเสียง
ก็บ่แน่เด้พี่น้องอาจจะเป็นโชคเป็นลาภของวันที่สองพฤษภาคมก็ได้พี่น้อง
ที่ ฉัน
เพราะว่างวดงวดที่ผ่านมาน้องบีมก็ให้แปดห้าตรงๆอืมก็บ่แน่ได้พี่น้องอาจจะออกศูนย์เจ็ดหรือศูนย์สี่ศูนย์เจ็ดเนี่ยก็ได้พี่น้องหรือห้าสามอยู่ในนี่ก็ได้พี่น้อง
แล้วก็ไป ถ้าผู้ใดอยากตัดก็ตัดได้
ซื้อกลับไปกลับมาพี่น้องเด้อ
แต่ระวังอย่าอั้นเด้อ ถ้ามันอั้นนี่บ่รับผิดชอบเด้อ
อืม <laughs> เลขมันก็มีเข้ามีหลุดพี่น้องเลยบ่มีผู้ใดรู้ว่าเลขสิออกตัวใด
อืม
ก็ขอบคุณน้องบีมหลายๆเด้อที่ให้แนวทางขอให้
บ่
เอฟ ซี มีโชคมีลาภ
เฮงปังีๆ
กับน้องบ มเก่งปังๆน้องบีมเนาะ อันเมื่อคืนกับฝนตกน้องบีมเนาะเมื่อคืนกับฝนตกพี่น้องบัดมื้อนี้ก็ฮ้อนนี่พี่น้องเอ้ย
ฝนตก
ฮ้อนเอาอยู่ภาคอีสานกับพี่น้องเอ้ย หน้าฝนก็คือ <laughs> อย่างมื้อหนึ่งสามฤดูพี่น้องเอ้ย วันนี้ก็ค่ำมืดแล้วพี่น้องเอ้ย น้องบีมให้เลขเด้อพี่น้องเด้อ